ไอ้เบลมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
มันเป็นแนวทาง
อะไร
มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
กูเล่นลิเกไง
มึงเล่นลิเกบ้าแล้วขนตาตลกหลุดแล้วเนี่ย
ลิเกศรรามน้ำเพชรลิเกดังระดับประเทศมึงจะมาเล่นแบบขอเวทีได้ไงมึงเคยเห็นนักมวยไหมเวลาโดนต่อยมีน้ำพุ่งออกจากปากอ่ะ
แล้วมึงมาพ่นอะไรใส่หน้ากู
ก็มึงต่อยกูอ่ะ
กูรู้แล้วขนตากูหลุดใครรับผิดชอบ
หายหย่อนเป็นขนตีนแล้ว
ขนตาขนตา
มันเล่นให้มันสมจริงสมจังหน่อยเล่นไม่ดีเขาก็ด่ามึง
อ๋อคือไงว่าต่อยแล้วน้ำกระจาย
เออ
ได้ไหม
น้ำกระจาย
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
เอางี้ มึงต่อยกูมั่ง
นี่กูต้องแพ้มึง
ก็กูอยากโดนต่อยไงเล่นน้ำกระจายบ้างไง
โอ๊ยเรื่องมากจริงเอาต่อยก็ต่อย
ต่อยนะเออ
อะไรของมึงวะ
โอ้ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
จะไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยลิเกอะไรว่ามันนักกันหน้าเวทีเนี่ย
ว่าไหวไหม
ก็ก็มันอยากเล่นงี้เดี๋ยวก็เล่นกับมันบ้างไง
ไหวไหว
เออ
มือเลยไม่ต้องใช้มีดแล้ว
ไม่กูสับขนตามึงอยู่
นั่น
เฮ้ย
ไอ้เบ
เป็นไง
ล
เดี๋ยวมัน
นั่นมันทำลายขนตามึงแล้วอ่ะ
มันคู่ตั้งสามสิบบาทนะมึง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อใหม่เดี๋ยวกูให้แม่โอนให้
ไอ้เวกูใช้มาปีกว่าแล้วยังไม่พังเลย
หายนี่อ้าว อืม
เฮ้ย
ไป ไปติด กูก็ไม่ได้ชุดมันตึงพี่บัส
อาติดให้กูไว้
เรื่องมากจริงๆเลย
ไม่สวยไม่สวย
อ้าว เออนั่นแหละ
อ๋อขนตาแบบใหม่ไง
เป็นไงเพื่อน
มึงพร้อมยังเล่า
อ่ะพ่อพ่อมามึงต่อยกูนะ
เออ
ระวังตัวนะไอ้ชุน
โอ้เอาเลยครับ
แม่งล้าง
หาย ปากเก็บไม่อยู่แล้ว มึง
ไอ้ชุน
เฮีย เฮีย
และแล้ว
เอ้ยเดี๋ยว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  ให้กูต่อยตรงไหน ตรงไหนบอกเลย
มึงไม่ถามมันก่อนวะ
เอาตรงไหน
มึงไม่บอกมันก่อนล่ะ
อือหือ
เสยเสยคางเลย
อือหืออือหือ
ไหลไหลต่อยไหลเลย
อือหืออือหือ
ต่อยขา
อะไรวะ
มึงพูดยังไม่รู้เรื่อง
ต่อยท้องกู
อ๋อต่อยท้องเลย
เออ
เออ
ขออีกรอบหนึ่ง
เออ
แล้วก็ไม่คุยกันก่อนอภิพาทสโล
ต่อยท้องนะ ต่อยท้องนะ
ถูกแล้วใช่ไหม
ระวังตัวนะ
เอาเลยครับ
โอเคโอเค
หวังจะแก้แค้น
เงือ
มึงยื่นท้องมัน
เฮ้ย
เงือ
ต่อยเลยนะ ระวังตัวนะไอ้ชุน
เงือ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 
และแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวให้ต่อยแรงๆหรือต่อยเบาๆเดี๋ยวพอต่อยแรงไปเดี๋ยวมันเจ็บ
ไม่บอกรายละเอียด
อื ม
อะไรนะ
อืม
ต่อยหนักๆต่อยแรงๆเลย เอาไงเรา
โอ้โหไอ้เวนมึงนี่มารยาท
ง้างแรงๆลงค่อยๆเออ
อ๋อง้างแรงๆลงค่อยๆขออีกรอบ
สมมุติเอาสมมุติเอา
อ่าอีกรอบ รอบสุดท้ายเราไม่มีพลาดแล้ว
โอ้โห
ฉันว่าได้ ชนะ
เฮ้ย
เงือ
ไอ้ชุน ไอ้
อัดมัน
ชุนระวัง
นี่ให้มันเลยมันเลยให้มันเลย้อัดแรงๆเลย
และแล ว
เฮ้ย
เอ้ยชื่นใจปนกระเยี่ยวกูไปเลย
ไอ้ชุนมึงไปบ้วนใส่เขาได้ไง
อ้าวกูไม่ได้บ้วนใส่ไอเบลวะน่ะ
ใส่กู
แล้วแกมาโดนแทนไอเบลได้ไงล่ะพี่เท
แหม โดนแทนไอ้เบลได้ยังไงแหมไอ้เบลอยู่ตรงนี้ปากยื่นมาตรงกูนี่
นางสารนางสาร มึงจะไปแกล้งเขาทำไมวะ
จัดการเลยเพื่อน
มา
มา
ระวังตัวนะ
เฮ้ย โอ้โห ลิเกบ้าแทงตัวเองตาย เฮ้ย
กู จะขอจดจำมึงไปตลอดชีวิต
ทำไม
ครั้งสุดท้ายก่อนกูจะตาย กูขอให้เมียมึง เมียมึงจับได้เรื่องอี จิบ
มีมาเพิ่มอีกแล้ว